สวัสดีครับ Beenas ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม วันนี้เรามาทำอะไร ก็คือเดิมทีของปั๊มที่เนี่ยเราก็ติดตั้งระบบกล้อง CCTV นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งตรงนู้นที่เป็นหัวจ่ายนะครับ ก็จะมีพวกกล้องที่ไว้ดูการเช็คเงินต่างๆเนาะในในส่วนหัวจ่ายเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของคาเฟ่เมซอนนะครับร้านกาแฟที่ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ก็เราก็ทำการติดตั้งกล้องไปแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาทำอะไร เรามา maintenance ตัวของระบบ CCTV ของที่นี่กันนะครับ ก็คือในส่วนของเครื่องสำรองไฟเอ่ยหรือก็ในส่วนของ system ในระบบเขาครับว่าเราต้องอัปเดตอะไรยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตู้กันเลยดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวงานวันนี้หลักๆ ก็จะมีในส่วนของเพิ่มฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องสำรองไฟ เดี๋ยวทีนี้เนี่ยผมจะเพิ่มฮาร์ดดิสก์ก่อนเพราะว่ามันน่าจะง่ายกว่า แล้วก็ตัวสำรองไฟเนี่ยเดี๋ยวเราต้องต้องปิดระบบ ตัวของ CCTV นะ